เปิดเงินเดือนสงกรานต์ เตชะณรงค์ เรียกได้ว่าคงไม่มีใครรู้จักหนุ่มคนนี้อย่างแน่นอนสำหรับสงกรานต์ เตชะณรงค์หวานใจหนุ่มสุดหล่อของสาวแมทภีรนีย์นั่นเองค่ะสำหรับสงกรานต์นั้นเคยมีผลงานถ่ายแบบแฟชั่นโดยการชักชวนของพจน์อานนท์มาก่อน เรียกได้ว่าเมื่อเอ่ยถึงทายาทคนโตแห่งโบนันซ่า เชื่อว่าหลายคนก็ต้องคิดถึงหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์กันอย่างแน่นอน ซึ่งก็ต้องบอกว่าสงกรานต์นั้นไม่ได้เป็นแค่นักธุรกิจที่เข้ามาดูแลธุรกิจของครอบครัว ทั้งโรงแรม สนามสเก็ตบอร์ด หรือแม้กระทั่งร้านอาหารในเครือ ในอีกมุมหนึ่งสงกรานต์ เตชะณรงค์ยังรับราชการอีกด้วย ซึ่งในก่อนหน้านี้เขาติดยศรอตอสงกรานต์ เตชะณรงค์ ตามที่สื่อหลายสำนักได้นำเสนอข่าวไปเมื่อหลายปีก่อนนั้น ต่อมาได้มีการเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเป็นพจุดตจุดตจุดสงกรานต์ เตชะณรงค์ และหลายคนคงอยากรู้ว่ายศพันตำรวจตรีของสงกรานต์ เตชะณรงค์มีอัตราเงินเดือนเท่าไหร่ ตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้กำหนดข้าราชการตำรวจยศพันตรี ตำรวจให้ได้รับเงินเดือนระดับสสอง โดยอัตราเงินเดือนข้าราชการตำรวจยศดังกล่าว จะได้รับเงินระดับ สจุดสอง ซึ่งมีอัตราเงินเดือนแบ่งตามขั้นต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทถึง สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ดังนั้น หากเทียบอัตราเงินเดือนในตำแหน่งพันตำรวจตรีของสงกรานต์ เตชะณรงค์ จะอยู่ในช่วงต้น หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบ ถึง สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ